ต้องบอกว่าไม่ต้องบอกไม่จริงเพราะมันก็ทำทั้งสองอย่างไง สูตรแป๊บเดียวยกสองตัว
อ๋อ
งานก็ได้ส่งก็ได้
เออ
จริงหรือไม่ที่คุณไปแนะนำตัวกับแม่เขาแล้ว
อุ้ย ไม่ได้แนะนำตัวมันรู้จักกันตั้งแต่ตอนไปรอบแรกแล้ว
คุณจะให้ตอบแค่จริงหรือไม่ค่ะคุณต้องตอบว่าจริงหรือไม่ก่อน
มันคงไม่จริงอะเพราะรู้จักกันอยู่แล้ว
เออ
นี่ระวังตัวเองด้วย ตาตัวเองจะโดน
คำถามแรง
เดี๋ยว
มีแฟนก็ห้ามบอกเพื่อนจริงๆ
แกตายแน่
เอาไปถ่ายรูปต่อไป
มีคำถามอะไรที่อยากคุยนะคะ
พี่ไม่ได้ติดใจอะไรที่
นี่ก็ไม่ได้ติดใจเลยนะ จริงหรือไม่
อะไรอีกแล้ว
ที่คุณจะต้องไปหาเขาทุกเดือนเดือนละครั้ง
อันนี้อาจจะไม่จริงแล้วแต่สะดวกไปก็ไป
เขาว่าเดือนละสองสามครั้งจริงหรือไม่ ที่คุณขึ้นหัวข้อ status ในเฟซบุ๊กว่ามีแฟนจะไปหาเดือนละครั้งพอไหม
โอ้โห ตอนไหนวะไอ้ตอนไหนวะ
โอ๊ยอันเนี้ยนานแล้ว อันเนี้ยนานแล้ว
นานแล้วเหรอ
อันเนี้ยมี
จริง
จริงเหรอวะเนี่ยไม่เคยเห็นเลย
มีพอตาเข้าไปตอบกัน
คุณนี้คุณโกหกเรามีพยานนะคะ
แย่เรา
เมื่อไหร่
เพราะเราเข้าไปตอบ
จริงเหรอจริงเหรอ แล้วจริงหรือไม่คนที่มากดไลค์คุณคนแรกคือเขา
เหมือนไอ้มดแบบ ไอ้มดแบบเฮ้ยอะไรกันจริงเหรอเกิดอะไรขึ้น
มดกันเลยแย่แล้ว
จริงหรือไม่ ที่บนรถคุณมีแปรงสีฟันยาสีฟันช้อนนอน
ไอ้นั่นซื้อเซเว่นเอาได้
อ๋อ
ไม่อันนี้ตอบให้เลยตีแบบอะไรอ่ะ
อ๋อ
เนี่ยรถทุกคนมีพร้อมหมด
ไม่รู้รถกูไม่มี
เตรียมไปก่อนนะ
กูช่วยได้แค่นี้นะ
อยากรู้เลยค่ะรู้อะไรอ่ะ คชาพาเหนื่อยแล้วว่ะ
คนนี้ไม่เอาคนนี้
ไม่รู้ผมไม่รู้
จริงหรือไม่ที่คุณให้พี่เต้ยเป็นคนปกปิดเรื่องราวทั้งหมด
ไม่ได้ใครมาปกปิดเรื่องอะไร
จริงหรือไม่ อันนี้ไง วันที่เราไปเรียงที่โรงแรม คุณทำเป็นชวนพี่เต้ยไปนั่งกินเป็นกอขอคอ
ไปไหนวะ
ไม่อันนี้ไม่ได้ไปงาน
อ๋อ
เราก็ไม่
ไอ้นั่นได้จริง
ไปงานตอนแรกเขาไปกันสองคนแล้วก็ทำเป็นชวนพี่เต้ยไปกินข้าว
อะไรอ่ะ
ส่วน
พี่เต้ยไม่ได้ไปไม่ใช่เหรอ
แต่พี่เต้ยไปถึงก่อนนะคนชวน
ไอ้เหี้ยตัวประกอบอีกแล้ว
มึง
เข้าใจผิดมาตลอด นึกว่าเขาอยากให้เราไปจริง
เห็นใจ
เอ้ยเข้าใจเข้าใจ
โอ้ย
หัวอกเดียวกัน โอ้ยเหนื่อยอ่ะ มดจะอยากรู้เลยเหรอ
เหนื่อย เหนื่อยมาก
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
จริงๆฉันไม่อยากรู้อะไรแล้ว
จริง เดี๋ยวดิจริงจริงหรือไม่ที่คุณไปงานเลี้ยงจบแต่ว่าคุณอยู่เพียงแค่ครึ่งชั่วโมง
โอ้ย
คุณต้องตอบก่อนนะคะว่าจริงหรือไม่
อ๋ออันนี้จริงจริง
นี่
แล้วคุณไปไหนกันต่อคะคุณไปไหนกันต่อ สองคนหรือเปล่า
วันนั้นเขาไปหาเพื่อนเขาต่อ
เออ
แล้วคุณไปทำไมคะ
ไปรอ
ไปรอ
เออ
รอที่ไหนรอที่ไหน
ลานจอดรถครับ
น่ารักอ่ะ
เอ อ
รออยู่ลานจอดรถจริงครับ
น่ารักอ่ะ
น่ารักอ่ะ
เออ
น่ารักทำไมวะไปรอรับกลับไงมดแกไม่ทันนะ
โอ้โห
ไม่ทันเลย
หมดหมดหมดทันเลยหมดช่วยทันหน่อย
รอหลังสรุป
ไอ้มดเยอะกว่าอีก
จริงหรือไม่ ที่คุณเอาพี่เหมียวมาเป็นข้ออ้าง
เรื่องเยอะ
ในการไปกินแต่ละร้าน
ก็เป็น
ด้วยกัน
จริงหรือไม่ก่อน
ไอ้เนี้ยคงไม่จริงเพราะว่ากินหลายคนมันเฮฮากว่า กินสองคนก็กินได้ก็กินหมดก็มีกินอยู่แล้ว
สามคนแล้วอะพี่เหมียว
น่าจะพี่เหมียวร้องไห้เนี่ยเป็นตัวประกอบเนาะ
ไอ้นี่
ไอเราก็
ตัวประกอบคนที่สาม
แบบจะให้เราไปกินด้วย
สรุปแล้วทุกคนเป็นตัวประกอบหมด
ไม่ก็กินหลายๆคนมีความสุขกว่าเฮฮาเพื่อนฝูง
หมดประเด็นแล้วนะ
หมดเวลาหมดเวลา
เหงื่อร้อนเลย
ข่าวมาแล้ว
กินกินกินค่ะกิน
ผมกินคนเดียวเนี่ย
เออ
ซื้ออะไรมากินเนี่ย
ครับก็ จบกันไปนะครับสำหรับคลิปสัมภาษณ์สด คลิปสัมภาษณ์สดอานนท์นะครับ ก็เดี๋ยวสามารถชม rerun กันได้อีกรอบหนึ่งใน youtube.com นะครับ เดี๋ยว
ช่วงหน้านะครับ
เออ
แต่ว่าจะเป็นที่ระยองนะฮะ
ครับ
อันนี้ชุดใหญ่
ชุดใหญ่ชุดใหญ่ชุดใหญ่เลย
อันนี้แบบว่าแบบอาจจะ เปิดตัวเลยทีเดียว
อ่า
ระยองวันไหน
แล้วอาจจะมีทริปหน้าระยอง
เดี๋ยวมีทริปสรุปกันอีกทีครับ เดี๋ยวติดตามชมคลิปหน้าครับ ยัง
จริงหรือไม่จริงหรือไม่ที่แกไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ไม่รู้จริง แกน่าเหมือนยังไม่เชื่อ
ทำอะไรที่ไปรับตอนไหนก็ไปกินกับ
ตอนไหนตอนไหนคะคุณอานนท์
ตอนไหนตอนไหน
แกเป็นคนแกเป็น